กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายกัณตภณ ดวงอัมพรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตัวแทนของพี่น้องชาวพญาไทดินแดงกรุงเทพพรรคก้าวไกลครับผมขออนุญาตท่านประธานครับร่วมอภิปรายผลการศึกษาผลการพิจารณาศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับ กรรมาธิการณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับและเพื่อนๆในกรรมาธิการ ทุกท่านนะครับและผมขอชื่นชมการทำงานของอนุกรรมาธิการคณะนี้มากๆครับท่านประธานอนุกรรมาธิการท่านวันวิภาไม้สนนะครับผมขอขอบคุณ อาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านที่มาร่วมกันจัดทำรายงานฉบับนี้นะครับทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ทีปกรณ์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดวงมณีนะครับและท่านอื่นๆนะครับที่มาร่วมกันแสวงหาคำตอบ จากหลายหน่วยงานนะครับและพยายามที่จะทำให้รายงานฉบับนี้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาระบบบำนาญแห่งชาติโดยใช้กฎหมายอย่างเป็นระบบครับรวมถึงการศึกษาแหล่งที่มาของงบประมาณที่จะนำมาใช้ได้ครับ ท่านประธานครับโครงสร้างอายุของประชากรในประเทศไทยครับได้เปลี่ยนไปอย่างมากครับเนื่องจากการเกิดที่น้อยลงครับและอายุของคนไทยยืนยาวขึ้นครับ ทำให้โครงสร้างประชากรเปลี่ยนจากประชากรเยาว์วัยมาเป็นประชากรสูงวัยจนกลายเป็น สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับในปี 2565 ที่ผ่านมาครับและในอีก 15 ปีครับท่านประธาน ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสุดยอดครับซึ่งจะมีประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไปมากถึง 20% ครับของประชากรทั้งหมด ท่านประธานครับเมื่อประเทศเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสุดยอดแล้วนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือรัฐเองควรที่จะสร้างหลักประกันคุณภาพชีวิตของ ผู้สูงอายุทุกคนให้มีสวัสดิการที่ดีและเหมาะสมครับ จากสถิติครับผู้สูงอายุ มี มากขึ้นครับที่กำลังมีมากขึ้นครับแต่กลับกันครับการดูแลผู้สูงอายุหรือสวัสดิการผู้สูงอายุยังดีไม่มากพอครับ หากดูตัวเลขฐานรายได้ของผู้สูงอายุ1ใน3ของผู้สูงอายุไทยนะครับ เป็นผู้มีรายได้น้อยหรือ เป็นผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าความยากจนมากกว่า40%ของผู้สูงอายุไทยนะครับมีเงินออมต่ำกว่า 50,000 บาทครับท่านประธานความมั่นคงในชีวิตอยู่ตรงไหนครับ ผู้สูงอายุมากกว่า50%มีแหล่งรายได้หลักนะครับจากลูกหลานรองลงมาครับคือรายได้จากการทำงานและมีผู้สูงอายุมากกว่าครึ่งครับ หรือ51.37% นะครับยังมีรายได้ ต้องมีรายจ่ายนะครับเพื่อที่จะดูแลบุตรหลานขณะเดียวกันผู้สูงอายุ มากกว่าครึ่งครับ ประมาณ 52.88 นะครับยังคงมีภาระ จ่ายคืนหนี้สินนะครับ ขณะที่ประชากรไทยเริ่มสูงวัยในอัตราที่รวดเร็วการเตรียมพร้อมเพื่อรองรับการเป็นสังคมผู้สูงวัยของไทยกลับเป็นไปอย่างเชื่องช้าครับ ผู้สูงอายุกำลังเผชิญหน้า กับปัญหาความยากลำบากมากมายทั้งเรื่องเศรษฐกิจสุขภาพรวมถึงเรื่องสังคมครับซึ่งปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อสังคมในภาพรวมอย่างรุนแรงครับ ผลการวิจัยของภาควิชาธนาคารและการเงินนะครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์ครับ พบว่าผู้สูงอายุระหว่างอายุ 55-59 ปีที่อยู่คนเดียวครับมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ 5,679 บาทไม่รวมค่ารักษาพยาบาลขณะที่กลุ่มผู้สูงวัยเต็มกลุ่มนะครับอายุ 60-64 ปีมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือน 4,374 บาท ผู้สูงอายุยังมีความเปราะบางครับมีความยากจนในมิติความเป็นอยู่ด้านอื่นๆมากกว่าประชากรวัยอื่นๆครับท่านประธานครับอย่างชัดเจนด้วยนะครับ ดังนั้นทุกฝ่ายครับ ต้องตระหนักและปรับตัวเพื่อรับมือกับการเป็นสังคมผู้สูงวัยอย่างเป็นระบบครับ ในต่างประเทศครับท่านประธาน มีการให้สวัสดิการแก่ผู้สูงวัยนะครับ ทั้งผู้สูงวัยที่มีเชื้อชาติสัญชาตินั้นๆหรือเป็นผู้สูงวัยที่อยู่ในประเทศนั้นๆตามเงื่อนไข ของประเทศนั้นที่กำหนดนะครับโดยประเทศเหล่านี้ครับมีการหางบประมาณมาใช้จ่ายในวิธีการที่แตกต่างกันนะครับเช่นการเก็บภาษีเพื่อนำมาจัดรัฐการนะครับ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้จัดเก็บนะครับเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนสนับสนุนการจ่าย ประโยชน์บำนาญพื้นฐานประชาชนครับหรือเงินที่เกี่ยวข้องกับการพนันครับ ในประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะครับหรือการหารายได้จากค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับ เช่นค่าธรรมเนียม ในการใช้น้ำและกำจัดสิ่งปฏิกูลเพื่อนำเงินมาส่งเข้า กองทุนบำนาญของมลรัฐเพนซิลเวเนียครับ ซึ่งประเทศไทยครับย้อนกลับมาครับระบบบำนาญของประเทศไทยก็ได้จำแนกผลตามประโยชน์ทางการเงินสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นระบบบำนาญหลายชั้นครับ ซึ่งประเด็นนี้น่าเป็นห่วงครับ ว่าจะเพียงพอ ของเงินบำนาญในทุกกลุ่มประชากรถ้าเป็นข้าราชการครับก็จะได้บำนาญจากบำนาญ กรมบัญชีกลางนะครับเงินสะสมเงินสมทบเงินชดเชยและเงินจากกบข.ครับแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุในระบบแรงงานก็จะมีระบบ ประกันสังคมจะมีเงินบำนาญผู้ชรากองทุนประกันสังคมครับที่น้อยนิดนะครับเมื่อเทียบกับเงินที่เขาส่งมาทั้งชีวิต ต่อไปครับถ้าเป็นแรงงานนอกระบบล่ะครับ คงจะมีเพียง ผู้สูงอายุเบี้ยผู้สูงอายุตามพรบผู้สูงอายุที่ประทังชีวิตเท่านั้นครับ ท่านประธานครับผมนั่งเป็นที่ปรึกษาของอนุกรรมาธิการเรื่องนี้ครับและคณะ กรรมาธิการอนุครับก็ได้พิจารณาหลักเกณฑ์เงื่อนไข ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บำนาญพื้นฐานควรจะเป็นประชากรกลุ่มใดที่จะได้รับ สิทธิ์บำนาญพื้นฐานโดยคำนึงถึงประเด็นด้านความเสมอภาคและความเท่าเทียมเพื่อเป็นเครื่องมือครับในการลดความเหลื่อมล้ำโดยเห็นว่าสวัสดิการบำนาญเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคนที่ควรจะได้รับครับ เพื่อความมั่นคงด้านรายได้ที่เพียงพอ ในการดำรงชีวิต หลังเกษียณอายุครับ ในรายงานฉบับนี้ครับมีทั้งการวิเคราะห์นะครับทั้งเรื่องแหล่งที่มาของเงินที่เราจะสามารถ มาใช้ให้กับผู้สูงอายุได้มีการจัดระบบบำนาญและบำนาญพื้นฐานในต่างประเทศนะครับเงื่อนไขการรับเบี้ยรวมไปถึงแนวทางในการดำเนินนโยบายสวัสดิการด้านสังคมด้านระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งแนวทางดังกล่าวมีความ realistic ครับคือสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงนะครับ เช่นการปรับปรุงเงื่อนไข ที่มาของงบประมาณที่จะสามารถนำมาใช้ได้จริงโดยไม่ผิดวินัยทางการเงินการคลัง หรือแม้แต่กระทั่งแนวทางในการแก้ไข ปัญหาระบบบำนาญประเทศไทยโดยใช้กฎหมายอย่างเป็นระบบครับ หากจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับเกี่ยวกับบำนาญประชาชนแบบนี้เข้า รัฐสภาในอนาคตผมคิดว่ารายงานฉบับนี้จากคณะกรรมาธิการรายงานพิจารณาศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนคงจะตอบโจทย์ต่อการพิจารณากฎหมายในอนาคตอย่างดีแน่นอนครับขอบคุณครับ